สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวเตาดินไร้ควันนะครับ วันนี้อัปเดตนิดนึงนะครับ ผมได้ เห็นอะไรบางอย่างนะครับ ในการ ทำ YouTube Channel โดยเรา เปิดธุรกิจร่วมกับ YouTube นี่แหละนะครับ ได้เห็นการ ผมทดทดลองเนี่ยคือผมได้พักเนี่ยตอนช่วงเนี่ยที่มาอยู่ทางบ้านนะครับ ได้พักแล้วก็พยายามทำช่อง YouTube แล้วก็ทำเนื้อหาของ เตาดินไร้ควันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเตาเตาผมก็คือเตาดินเฉยๆนะที่ผมมาเสริมเรื่องไร้ควันก็คือ ให้ให้มันครบสูตรนะว่าเราทำไงดีมันจะถึงจะไปถึงฝั่งฝัน ในฝั่งฝันนะครับทำให้มันเป็นอาชีพนะ คือผมอยาก จะมี destination ของผมก็คืออยากทำช่องหนึ่ง ที่ เราชอบทำหมายถึงว่าเราชอบลงมือทำเงี้ยนะครับ ก็คือผมชอบเผาถ่านแหละ ถ่านที่ได้จากน้ำมือของเราเนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือ มันพัฒนาขึ้นไปเป็น step step เหมือนขั้นบันไดอะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ เราชอบตรงที่ว่าเมื่อถ่านมันออกมา มีคุณภาพ เยอะๆแล้วเราต่อยอดได้ อย่างในกรณีถ่าน กำมันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นหลายครั้งนะ ในคลิปนะครับถ้าเกิดผม เนี่ย คือถ่านมันจะแก้งๆนะครับ อ่าแล้วก็จะเห็น ไอ้สีออก รุ้งๆนะครับตาม อ่าผมให้ดูตรงนี้อันนี้ ไม้มะขามเทศนะ ครับ ไม้มะขามเทศวันนี้ผมได้แชร์ ก็คือ การทำช่องของเราเนี่ย ผมว่า ผู้คนส่วนใหญ่เขาชอบอะไรที่มันง่ายๆนะครับ สื่อสารง่ายๆ ผมก็พยายามคิดว่าทำยังไงถึงจะให้ ชาวเตาดินไร้ควัน ของเราเนี่ยหรือชาวเผาถ่าน ของเราเนี่ยนะครับ ได้อะไร จากช่องของผมนะ ได้อะไรจากช่องของผมนะ หมายถึงว่าจากช่องของผมเนี่ย <laughs> โดยที่ ไม่ต้องมาอะไรมากนะครับ ไม่ต้องเอ่อ ใช้ทักษะใช้ความรู้ขนาด นู้นขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับก็คือ มาดูกันแล้วก็ได้ไปนะครับ ผมจะพยายามสื่อสารบ่อยๆนะแล้วก็เก็บ sample ตรงนี้แหละว่าเออในกรณีผมสื่อสารแบบนี้ปุ๊บ แล้วมันมีอะไรผลตอบรับเป็นไง มีการท้วงติงยังไงมั่งแล้วก็เอามาปรับปรุงนะครับ เมื่อเช้าผมก็ได้ทำคลิปหนึ่ง แต่เมื่อเช้านี่คือผมคิดว่าอะไรโทรศัพท์ผมอะยังไม่มานะครับผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวทำคลิป คลิป จากคอมพิวเตอร์นี่แหละ นะครับผมก็ใช้ headphone ใช้หูฟังของลูกสาวนะครับ ที่เขามีไมโครโฟนนะในการบันทึก แล้วก็ใช้ ฟีเจอร์ของ Windows สิบ นะครับ Windows สิบ ในการอัด คลิป จากหน้าจอเนี่ยเดสก์ท็อปนะ เพื่อเผยแพร่นะครับ มันก็ก็คือวาดรูปไปแหละวาดรูปก็ยังไม่ใช้ไอ้นั่นยังไม่เก่งเท่าไหร่นะ มันก็ได้ แต่ทีนี้ผมสังเกตเห็นนะครับก็คือส่วนใหญ่เลยเนี่ย ถ้าเป็นคลิปที่ผมถ่ายแบบเนี้ยแล้วก็พูดไป บางทีก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ กลับมีคนเข้ามาดูเยอะนะครับ อืม อ่าอันไหนที่ผมทำเป็น สคริปต์ ก็ถือว่าระดับหนึ่งไม่ดีหรอกนะก็ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะเพราะว่าผมเป็นคน ที่บางครั้งเนี่ยเราเวลาเราตาเราไม่ค่อยดีมองไม่ค่อย ตรงนู้นตรงนี้การตัดต่อก็เลยไม่ค่อย มี performance ว่างั้นเถอะนะครับ ก็เลย บางครั้งก็เหมือน ลวกๆนะที่ออกมาครับมันก็ไม่สวยแต่ไอคลิปที่ผมสวยๆก็ผมก็ มันก็ได้ระดับหนึ่งนะ ผมก็วัดจากไอ คลิปผมที่ทำนี่แหละนะ ทำแล้วก็เผยแพร่ไป แต่พอดีมีอาจารย์ YouTube คนหนึ่งเนี่ยเขา ชื่ออาจารย์อะไรผมจำไม่ได้นะครับเขาไปดูเขาบอกว่าในกรณียอดวิวมันตกนะ เราก็ทำคลิปเยอะๆสร้างคลิปเยอะๆแล้วก็เป็นเนื้อหาของช่องเรานี่แหละ เพื่อให้ เอฟ ซี ของเราหรือคนที่ยังไม่ติดตามเรา คนที่คลิกเข้ามาดู ได้อะไรบ่อยๆนะ ได้เห็นว่าเออเนี่ยช่องนี้เป็นไงให้อะไรเรา ก็มีการทีนี้มันมันมีหลายปัจจัยนะครับที่จะเข้ามา ดูคลิปของผม นะครับมันไม่ใช่ว่า <laughs> ทำคลิปออกมาดีแล้วมันจะจะให้คนทั้งโลกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมทำเป็นซับ ไตเติลของภาษาอังกฤษด้วยนะมันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ของ YouTube เขาให้มาผมว่า ทำแค่ภาษาอังกฤษนะ ในกรณีถ้าเขาดูทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเลือก ซับซับไตเติลตรงนั้นได้นะครับหรือดูทาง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 โทรศัพท์เขาก็ ตั้งได้หมายถึงว่าเขาดูนะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่เขาไม่รู้อ่ะนะครับผมก็ติงตรงนี้ ไม่รู้แล้วก็จะ มันจะแต่แต่แต่ในในในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะโชว์เลยนะหมายว่าเวลาที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยเปิดคลิปขึ้นมาปุ๊บ สมมติว่าเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเขา detect จาก ไอ พี เราเนี่ยแหละครับ อยู่เมืองไทยเขาเป็นภาษาไทยเป็นคำบรรยายไทยเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจมีคำบรรยายทำไมวะ หรือพูดไม่ชัดเหรอพูดไทยไม่ชัดพูด <laughs> ที่ไหนได้เราก็ไม่ได้รู้ไงไม่รู้ก็ ก็คิดไปเองนะ ไปตอบคำถามไปเองมันเป็นเรื่องของ ฟังก์ชันทาง YouTube นะครับทีนี้ ในกรณีถ้าเราไม่ไปเซตตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยมันจะ ผมขอเรียกว่า เป็นอัลกอริทึมของของเขาแล้วกันนะครับเป็นระบบเขาว่ากันเถอะเขาจะมา detect เราเนี่ยคือเอาเอาไปสื่อสารในโลกออนไลน์เนี่ย มันไม่ไม่ใช่ว่าคลิปเราดีแล้วคน คนจะเข้ามาดูได้ก็คือต้องมันต้องเห็นผ่าน youtube ดอท คอม นะครับถูกไหม อืมนั่นแหละมันทำยังไงอะ แต่ละคนเนี่ยมันต้องมีการ setting ตรงนั้นตรงนี้ อ่าก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงผมว่าเขาน่าจะ รวบรวมความเอาใจใส่ของคนที่ทำมากกว่านะครับ ไอ้เรื่อง skill ต่างๆนี่ผมว่าเขาไม่ดูเท่าไหร่หรอกนะครับ อย่างคลิปเนี่ยอย่างผมถ่ายเงี้ยโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ย แล้วก็ไม่มี hand handle จับอะไรเลยนะก็ใช้มือจับนี่แหละ นั่นแหละผมก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปตรงนั้นมุมนั้นมุมนี้มันตัดต่ออะไรเงี้ยไอ้เรื่องตัดต่อเนี่ยผมก็พอเป็นนะแต่ว่าผมว่า บางครั้งมันเทียบกับกับคลิปที่เราตัดต่อมันก็ไม่ได้ work เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยว่าเออถ้างั้นก็เอาการสื่อสารสดๆเลยไม่ใช่สดนะอย่างของผมนี่ก็คือมันไม่สด หมายถึงว่า อัดปุ๊บส่งเลยเงี้ยนะเออมันก็ดีอย่างหนึ่ง เออผมว่ามัน แต่ก็จะมีคลิปบางคลิปที่ผมจะตัดต่อดีๆนะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้มัน แตกต่างนะครับ ก็คือมีหลากหลายว่างั้นเถอะให้คนดู วันนี้ขอพูดนิดเรื่องหนักไปเรื่อง YouTube Channel เนาะอ่าแล้วก็ อ่าผมให้ดูล่าสุดก็คือเนี่ย เตานะครับ ที่ผมบอกว่า ในกรณีถ้ามันตั้งขึ้นเนี่ยโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดมันนอนเนี่ยผมว่ามัน มันช้านะครับอีกอย่างหนึ่งความร้อนที่ผมไปแตะ อ่าเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับเนี่ยแตะแตะได้นะครับ แต่ <coughs> ทีนี้มันไม่ได้วัดไงไม่มี temp gauge วัดแบบให้เพื่อนเห็นเลยว่ามันเท่าไหร่ จะวัดจากอุณหภูมิในเตา เพราะเราแตะนี่เราแตะอุณหภูมิข้างนอกถูกไหมครับ แต่ผมบอกว่าฉนวน ก็คือดินเนี่ยมันเป็นฉนวนที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเรื่องถ่านแล้วกันถ่านที่ออกมานะครับ เนี่ยมันก็ยังยังสามวันแล้วนะนะครับ กับปริมาตรผมไม่ได้วัดนะว่าเท่าไหร่ ในกรณีเตาเนี่ย นะครับผม สิบแปดชั่วโมงเต็มที่ก็ยี่วันหนึ่งเงี้ยนะครับแล้วก็เนี่ยที่ที่จุด เมื่อวานก็เนี่ยปิดละนะครับ มันดีกว่าไหมนะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่คือผมมีปัญหาเรื่องนี้ ที่ผมเคยนำเสนอก็คือเรื่องไม้ใหญ่ๆนะ เนี่ยอย่างไม้อย่างเงี้ยครับ อ่ะเทียบเทียบกับมือผมก็ได้ เนี่ยมือนะครับ มือประมาณ กี่เนี่ยประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งฟุตนะ ยี่สิบห้าเซนเนี่ยนะครับไม้ขนาดนี้ นะนี่ มันจะมีปัญหากับเตาเล็กถูกไหมครับ ทีนี้ มันไม่เกี่ยวแหละทีนี้ถ้าเกิดในคุณกรณีคุณ control temperature ข้างใน จริงๆหลักพวกนี้ ถ้าเราศึกษากันจริงๆมันแป๊บเดียวนะ ถ้ามีอุปกรณ์ครบนะครับ มันไม่ได้ใช้เวลานานเป็นปีแบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรอันนั้นผ่านมาแล้ว เราก็เอาปัจจุบันเรานี่แหละก็คือเรารู้แล้ว ว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับ เนี่ยเอาถังปูนนะครับ ถังปูนก็ราคาร้อยกว่าบาทนะครับถังปูนถังส้วมนะ เอามาเป็นชั้นแล้วก็ ทำโครงขึ้นมาแล้วอีกอย่างหนึ่งผม พิสูจน์ให้เห็นว่าในกรณีที่คุณ สร้าง เนี่ยให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้ก็คือค่อนค่อนข้างจะตั้งฉากกับผิวโลกนะ แล้วก็ให้มันมนด้านบนเนี่ยเป็นกลมๆไม่เฉยรับกันเฉย แล้วนะครับในกรณีที่อุณหภูมิมันสูงมากนะ สูงเป็นพันพันองศาเนี่ยเก้าร้อยองศาก็ได้ แล้วเราได้ผลิตผลก็คือถ่านเราโอเคนะครับ แล้วก็เร็ว นะผมว่ามันน่าจะจบนะแต่อย่างหนึ่งคือเรื่อง location เนี่ยเราไม่ต้องเลือกแล้วทีนี้ ขอให้มัน ไม่อยู่ที่พื้น ถมเข้ามานิดนึงแล้วก็ เผาด้านบนเลยมันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำแล้วนะครับ จบนะครับ แต่อย่าลืมนะครับมันต้อง อ ประกอบไปกับเตา ถังบำบัดเราด้วยนะครับ ยูนิตหนึ่งถังบำบัดอันนึงเงี้ย มันจะได้เป็นเตาไร้ควันนะครับจบแล้ว ในกรณีที่คุณบอกว่าเตาโลหะทำได้ดีกว่าเนี่ยผมเถียงเลยนะครับ มันเป็นแค่การควบคุมอุณหภูมิของเรานะ ยิ่งถ้าเกิดใครต่อยอดได้อุณหภูมิทำอุณหภูมิ สูงๆได้โดยผ่าน เทคโนโลยีใช้วาล์ว control นะใช้ temp ใช้อะไรใช้ตัววัดนะครับแล้วก็ใช้เป็น auto automatic ได้มันไม่ยากหรอกนะครับแค่เผาถ่าน นะ เพราะว่าเราต้องเฝ้าเฝ้าตลอดเฝ้าเตาตรงตรงนี้หรือหรือ มีมีเวลาเฝ้าที่เป็นเวลานะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคลิปแบบนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือเครื่องไม้เครื่องมือเรายังไม่มีเราพูดไปก็เหมือน แต่ผมพยายามสื่อสารให้รู้นะว่ามันทำได้นะครับ อ่า แล้วอย่างไอ้ตัวเนี้ยถ้าขยายเป็นสักสามเมตรนะถังสามเมตรแล้วก่อขึ้นมาแล้วทำนี้ก็ดีนะครับ โดยที่ถ้าทุนเรายังไม่มีเราก็ใช้แต่ผม ไอเดียผมนะผมว่าเอาปริมาตร เล็กๆแล้วเอาหลายๆเตาดีกว่านะครับ มันจะ save เรื่องความปลอดภัยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เลยมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขา เอฟ ซี เราแหละเขาก็ติงมาว่าเราของผมพังแล้วครับเนี่ยพังก็คือเรื่องเรื่องคือเนี่ยตามหลักของ ฟิสิกส์เนี่ยมันไม่ได้นะอย่างเราเราทำเนี่ยอย่างผมที่ผมอ่ะ พอความร้อนสูงปุ๊บน้ำหนักมันกดลงระยะ องศาที่มัน ที่บอกให้ตั้งจากตั้งฉากกับพื้นมันทำไม่ได้ แล้วเจอฝนลงมาปุ๊บมีน้ำ ใส่เข้าไปบนผิวผิวเนี้ย มันก็ซึมซึมแล้วปุ๊บ การยึดเกาะของโมเลกุลของของดินเราแล้วเรียบร้อยนะก็พังปุ๊บ แค่นั้นนะครับเรื่องเตาพังนี่ผมไม่ใช่ว่าผมไม่พังผมพังมาเป็นสิบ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 ครั้งแล้ว แต่อันนั้นแหละก็คือให้ให้ให้อะไรเรานะครับ ให้ประสบการณ์เราอย่างนะครับ เรื่องขนาดผมก็รู้นะว่าหลักมันเป็นคือยังไงแต่มันพังพังเพราะ อ่าอ่ามันไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดีนะครับมันก็ให้เรา อ่าไปเรื่อยๆสิครับเออพัฒนาไปเรื่อยๆ ฉะนั้นแหละถ้าเรามีทุนเลยเนี่ยคุณก่อเป็นบล็อกเลยอ่าเป็นอิฐอิฐแดงอ่ะ รวดเดียวจบนะครับแล้วก็ทำถังบำบัดอ่าเป็นเตาไร้ควันแล้ว โอเคคลิปนี้ผมนำเสนอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ